ให้มัน
อ๋อเอ่อวันนี้
ทำโคกให้มัน
วันนี้นะครับเราเอ่อได้เข้ามาแปลงสวนของเสี่ยก้อยนะครับ อยู่ในพื้นที่ ตรงนี้เรียกว่าอะไร
สามสิบ
สามสิบนะครับ หมู่บ้านสามสิบเนาะในเขตอำเภอโป่งน้ำร้อนนะครับ วันนี้เอ่อเสี่ยก้อยจะมาแบ่งปันนะเทคนิคการปลูกทุเรียนยังไงนะครับให้ ให้เอ่อมีความสมบูรณ์และโตเร็วแล้วก็ไม่เป็นโรคนะและอยู่ได้ในระยะยาวๆนะ ตรงนี้ก็ อย่างที่เห็นนะครับก็คือรากจะจะลอยอยู่เนาะ
ใช่
ทำยังไงครับการปลูกตั้งแต่เริ่มต้น
คือ เราเอาดินมาปั้นโคกก่อน
ครับ
คือเราเอาดินมากองอ่ะกองเหมือนเขาเรียกปั้นโคกนั่นแหละ
อ่าสูงไหมเราเน้นไหมว่าต้องสูงจากพื้นเดิมเท่าไหร่
แล้วแล้วแล้วแต่เราจะหาดินได้เยอะไม่เยอะ
อ๋อ
แล้วแต่บางคนเอาน้ำหนึ่งบางคนก็สองน้ำแล้วแต่
ครับ
แล้วเราก็เอาทุเรียนปลูกไว้บนโคกเลย
ครับ
ไว้ข้างบนนั่นแหละ
คือสมมติว่าเกลี่ยผิวเรียบ
อ่า
ปุ๊บแล้วทำยังไง
แล้วก็ขุดหลุมปลูกธรรมดานี่แหละเหมือนปลูกข้างล่างเนี่ยแต่นี่เราทำโคกให้เขาเพราะว่ารากมันจะได้อยู่ลอยๆมันจะได้ไม่เป็นโรค
อืม ครับ
ถ้ารากอยู่กับพื้นมันจะเป็นโรคง่าย
อืมมันไม่มันไม่สะเด็ดน้ำไม่แห้ง
อ่าแล้วแล้วอย่างนี้มันจะโตเร็วรากมันจะลอย
ฮะ อืม
อืมรากมันจะลอยมันจะโตเร็วดี
คือพอพอปาดกองดินเรียบปุ๊บเอามาขุดหลุมนิดนึง
ขุดหลุมให้แค่ถุงอะถุงถุงถุงน้ำดำน่ะ
ถุงดำดำ อืม
อ่าแล้วก็ ปลูกไป ใส่สักครึ่งถุงอ่ะดีกว่าเราไม่ต้องไปเราไม่ต้องใส่จม
อ๋อเอาเอาเอาลงไปในหลุมสักครึ่งถุงครึ่งถุงดินอ่ะนะครึ่งถุงดำ
สักครึ่งถุง อ่า ใช่
แต่เอาถุงออกก่อนเนาะ
ถุงออกก่อนนะถุงออกก่อน
<laughs> เอาถุงออกก่อนเออ
เอาถุงออกแล้วก็ปลูก
แล้วก็ ใส่ไปในหลุมที่ลึกประมาณครึ่งดินในถุงใช่ไหมครับ
อ่า ใช่
อ๋อ
แล้วก็เอาดินโคกให้เป็นโคกนิดนึง
อ๋อแล้วก็เอาดินมาเติม
ปั้นปั้นเติมให้ให้ให้มันได้
อ้อมอีกนิดนึง
ปิดตรงนี้เลย
ให้ ให้มันปิดตรงให้มันได้ อ่าบนบนถุงมันน่ะ
โคน
อ๋อมูลมูล
เออเพราะเออมูลถุงมันน่ะพอเราใส่แค่ครึ่งครึ่งเดียวไง
ผิวผิวมัน ใช่
อ่าแล้วเราก็ใส่ใส่ดินไปอีกครึ่งหนึ่ง
ครับ
แล้วต้องใส่เยอะใส่แค่แค่กบให้มัน
แค่บังรากเฉยๆ
ไม่ให้อ่าบังรากเฉยๆ
อ๋อ
แล้วรากมันจะลงข้างล่างนี่เองแล้วข้างล่างมันจะลอยแบบนี้แหละ
พอมันโตมาดินตรงนี้มันจะทรุดลง
อืม
อ่า
รากจะพุ่งขึ้น
รากมันพุ่งขึ้นเอง
อืมคือดินก็ยุบลงไป
พุ่งลงไป
แล้วก็จะเห็นรากเป็นอย่างนี้เลย
ใช่
อืมก็คือจะโตเร็ว
โตเร็วโตเร็ว
แก็บแก็บแล้วมันดียังไงครับแบบนี้
แล้ว มันไม่ค่อยเป็นโรค
อ๋อนอกจากโตแล้วก็คือไม่
มันไม่ค่อยเป็นโรค
ไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องโรค
อ่า
ดินคอคอเน่าคอ
อ๋อ
ตัว
ดิน
โรคโรค
คอไม่มันไม่เน่า
โรคเน่าคอดินอะไรอย่างเงี้ยเนาะที่ชาวสวนเราเจอกันเยอะเจอปัญหากันเยอะ
ใช่ใช่ ใช่มันจะเน่าที่คอดินเนี่ยนี่มันถ้าเป็นนี่ไม่ค่อยเน่ามันจะ
อืม
น้ำจะออกข้างๆออกหมดไง
ถึงว่าตอนนี้ขับรถไปตรงไหนนะครับที่เขาปลูกทุเรียนใหม่ๆเนี่ยก็จะเห็นเขาปั้นโคกกันทั้งหมด
ปั้น
ใช่
เลยนะฮะ ขนาดอยู่บนเนินเขายังปั้นเลย
ปั้นปั้นฮะบนเนินก็ปั้น
เออ
ลูกชายผมก็ปั้น
อืม
ปั้นมันดีดีไม่ปั้นเยอะ
มันจะเป็นรอยแบบ
นะฮะ
อ่า
นี้เลย
อ่ะแล้วมันมีปัญหาเรื่องมันโค่นง่ายไหมครับมันอยู่บนผิวดิน
ถามว่ามีไหมมันก็มี มีมีปัญหาเรื่องโคกง่ายหน่อยนั่นแหละที่ว่าปั้นโคกแต่ว่า
อืม
ผมก็
มันถ้าต้นมันใหญ่แล้วรากไปไกล
เออแต่ถ้า
ครับ
แล้วไม่ต้องกลัวแล้ว
รากใหญ่ไม่เป็นไงหรอก
ถ้าลากเดินได้ไกลมันก็
ราก
แล้ว
ค้ำยุง
ไม่ไม่ต้องกลัวแล้ว
เดี๋ยวพอ ต้นใหญ่นักมันก็รากมันก็ลงลงอยู่ในดินนั่นแหละ
แล้วมันจะดีกว่าต้นข้างล่างเพราะรากเป็นอย่างนี้ ตรงนี้ไม่เป็นโรค
อืม
ใช่
เป็นโรคยาก แล้วจะถาวร
ไปดู
โต
อืม
ได้เลยต้นที่ว่ามันทำโคกอะมันจะเป็นโรคตามโคน
ถาวรเลย
อ๋อ
ตามโคนเนี่ยจะเป็นโรคหมดเลย
คือเสี่ยเล็กที่ปลูกอยู่ที่สวนก็แนวทางนี้เหมือนกัน
แนวทางนี้เหมือนกันหมด
อืม
สมัยใหม่เนี่ยนะเขาปลูกทำโคกนั่นแหละ
ฮะ
ไม่มีดินก็ซื้อดินมากองดำอย่าง
อ่า
อืม
เพราะว่าดำหนึ่งสองดำแล้วแต่เรามีทุน
ครับ
ดำก็ถ้ามีทุนก็ดำเดียวใช้ได้แล้ว
เออ
อืมขอ
ดำเล็กอ่ะดำดำสี่ล้อ
ขอให้มัน นูนมาสูงมาจากพื้นดินเดิม
ใช่
ใช่
สักหน่อยเนาะสักสามสิบสี่สิบเซนอะไรเงี้ยนะ
บางบาง บางคนเขาถ้าไม่มีทุนจริงๆเขาปลูกกับพื้นเนี่ยแหละเอาวางกับเฉยๆเลยไม่ต้องไม่ต้องขุดหลุม
อ๋อ
เอาถุงวางข้างบนเลยแล้วเอาดินโพกเอา
ดินกบ
ครับ
เนี่ยก็ทำโคกหน่อยมันก็ยังดี
อ๋อก็ยังดี
อ่าก็ยังดี
อืม
ไม่ให้น้ำไหลผ่านโคนมัน
ใช่
อืม
อ๋อไม่ให้ต่ำลง
นะครับก็เป็นเทคนิคนะครับสำหรับท่านที่ กำลังคิดที่จะปลูกทุเรียนใหม่เนาะก็ การเตรียมการเบื้องต้นหรือ
หายมั้ย
เอ่อการเตรียมพร้อมในเรื่องของการที่จะปลูกเนี่ยสำคัญมากๆเลยในเรื่องของการจัด จัด จัดพื้นที่ให้กับเขาเนาะจัดระบบนิเวศให้กับเขาเพื่อรองรับอนาคตที่ว่าจะทำให้เขาโตดีแล้วก็ไม่มีปัญหาเรื่องโรค ต่างๆได้ง่ายๆเนาะโดยเฉพาะเรื่องโรคเน่าคอดินนี่ตายได้เลยนะครับทุเรียนตายได้เลยปลูกมาสิบปีใช่ไหม
หนักพอดี นะฮะเป็นไม่ตาย
โอ้โหกำลังให้ผลผลิตเป็นเงินเป็นทองเนาะ
ไม่ตายกว่าจะฟื้นก็สามสี่ปี จะฟื้นได้
อืม ครับ นะนี่ก็เป็นตัวอย่างดีๆนะครับจากสวนของเสี่ยก้อยนะครับปรบมือให้เสี่ยก้อยด้วยครับ ขอบคุณมากๆเลยครับผม